นายแบบของเรานะคะ นายแบบของเราเดินนำหน้าไปก่อนแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกเขาไม่คิดว่าปราสาทจะมีพื้นที่ใหญ่โตขนาดนี้นะคะทุกคน เป็นภูเขาหนึ่งเลยล่ะค่ะ เป็นภูเขาเลยนะคะทุกคน ใหญ่โตมากเลยค่ะ แล้วก็มีสวนไวน์ด้วยนะคะ สวนไวน์ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ เราไปดูอีกนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ
Hallo, heute sind wir in der Steiermark in Riegersburg und wir sind hier vor der Burg und wir werden uns heute die Burg von außen und von innen anschauen. Wir werden uns die Festsäle anschauen und die Hexenkammern, die Folterkammern, die Gefängnisse und auch die Altare.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทุกคนมาต่างจังหวัดค่ะทุกคนค่ะต่างจังหวัดของประเทศออสเตรียค่ะพี่ๆน้องๆมาชมปราสาทเก่าแก่นะคะของประเทศออสเตรียค่ะมาค่ะเราไปชมกันเลยค่ะไปค่ะเดินกันต่อเลยค่ะรู้สึกว่าวันนี้จะเหนื่อยเหนื่อยเหมือนจะไม่สบายยังไงเขาไม่ทราบนะคะ ปวดคอนะคะทุกคนแสบๆเนาะแสบๆคอแล้วก็ปวดกระดูกยังไงก็ไม่ทราบละค่ะกลับไปถึงกรุงเวียนนาก็คงจะต้องตรวจกันหน่อยนะคะตรงนี้ก็คือที่แข่งขันนะคะที่แข่งขันยิงธนูหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราเดินไปหาป้ายข้างนอกกันนะคะข้างหน้านะใช่ค่ะเป็นที่แข่งขันที่ยิงธนูนะคะทุกคนที่ยิงธนูนะฝนตกนะคะวันนี้ปกติแล้วมีการโชว์นกด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากอากาศไม่อำนวยนะคะก็เลยอดค่ะทุกคนคะอดชมนะคะโชว์นกเนาะ คือบรรยากาศนี่แบบว่าสวยงามมากเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ใหญ่โตมากเลยค่ะปราสาท นะคะใหญ่โตมากเลยนะคะ จุดตรงนี้ก็เป็นที่ที่ไว้ก่อกองไฟนะคะที่ที่ไว้ก่อกองไฟสมัยก่อนนะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้ก่อแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เพราะถ้าคลิปยาวไปเขาทงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนจะพยายามตัดคลิปให้สั้นที่สุดนะคะแต่ว่า พยายามถ่ายทุกๆจุดนะคะของ อ่า ปราสาทนะคะ จะพยายามถ่ายทุกๆจุดของปราสาทให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะ ภาพจากมุมสูงนะคะภาพจากมุมสูง ไปด้านล่างนะคะที่หมู่บ้านเนาะ ที่หมู่บ้านก็จะมี บึ้งมีหนองด้วยนะคะSchau, so habe ich ja schon durch und Hunger haben, oder? Jetzt ist so Ruhe. ไปค่ะทุกคนค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ อู้เหนื่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศ หลักล้านเลยล่ะค่ะ บรรยากาศหลักล้านเลยค่ะทุกคน นี่คือที่ที่ไว้ประหารนะคะ ประหารคนนะคะสมัยก่อนนะ แบบว่าผู้ร้ายนะ โจรนะคะ บรรยากาศข้างนอกนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะทุกคน ว้าวค่ะทุกคนค่ะว้าว บรรยากาศจากมุมสูงนะคะจากมุมสูง ลงไปด้านล่างนะคะ พูดได้คำเดียวว่า ว้าว สวยงามค่ะ ที่นี่นะคะที่ประเทศออสเตรียก็ ไม่มีอะไรนะคะก็คือ มีทะเลสาบนะคะทุกคนทะเลสาบ ปราสาทเก่าแก่นะคะพระราชวังเนาะ แล้วก็ภูเขาค่ะ ก็เหมือนเมืองไทยก็ คงจะเป็น ทะเลสวยงามสีฟ้านะคะแล้วก็มีวัดนะคะแล้วก็มีพระราชวังนะคะ ที่นี่ก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้คนก็จะเข้าโบสถ์กันนะคะ ผู้คนก็จะเป็นคริสเตียนเสียส่วนใหญ่นะคะ Badenhaus oder wie? Hä? สวนไวน์สวยนะคะ สวนนกปราสาทสวยงามค่ะทุกคนค่ะ มีทั้งใบแดงนะคะ ใบขาวนะคะ หมายถึงลูกองุ่นแดง แล้วก็ลูกองุ่นสีขาว สีเขียวนะคะ อืม Schwetke. Na Mahlzeit. Na Mahlzeit, Schwetke. อืม ลูกอะไรคะ ลูกพลัดกระพุดหรือว่าลูกพรุนนี่แหละค่ะ สงสัยจะหิวแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็นอะไรก็เป็นของกินไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ วิดีโอจะยาวไปนะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะ ตัดต่อเป็นหลายตอนนะคะจ้ะพี่ๆน้องๆก็จะได้สนุกกับการรับชมนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ